เมส่งค่าแม่ส่งพี่น้อโปรปันแห้งของปล่อยเสียงแบบเรดเดีเอฟแอมกอริฟ์กอร์เฮาคาร์กูโกกูโกนกดีกต,ต,ตั้งตะโมตั้งเสียงขาเอเมื่อในเป็นวันที 18, ่ทสิบแปดเหรินธันวาคมปี่ยนสังเหียร้าเอสขาในตอนรายการเสียงขา่าวตัวเมืองเฮาขาในวันเมื่อในไล่ฮางแห่นข่าวเงาละลายโหดีดีมากปืนผผาปันพี่น้องเฮา,ขาไหนค่ะอ่อ,อนตั้งสู้เท่าคามาถ่อมด้วยข่าวาโหฮในค่ะเนาะอ่อข่าวข่าวโหฮในย้อนอำน่ำเนยแคบหางในค่ะออข่าวโหฮในในมีว่า ซึกงมานยืมหมากลงใส่อ,องตีเหตุการณก้นเมืองแหลเฮ็ดให้จากหมากเตอจับยาก้นเมืองวานไหนซึกงมานยืมหมากลงใส่อ,องตีเหตุการณก้นเมืองเนใจตรนผาป,ปนเมืองย่างแหลเฮ็ดให้หมากลงตกใส่ซุ่มเถงก้นเมืองลู่แหล่านึงหลังเสียมกาจากหมากเตอร์จับยาก้นเมืองหมาดเจ็บหนึ่งก่อวานไหน วันที่สิบหกเหรินทวนหาเปียสองเฮนซ่าเอเฮิตเหืินหกใหม่โกคำปีได้ซอยหนึ่งปาสิพานีย่ามวายวันสามม้งคืนนานซึ่งมานตับคามายาเศร้าค่ะเนาะอันปักตับไวดีท่อหมูแปลแม่ดังใจยือหมักลงใส่อ,องทีเหตุการณก้นเมืองอันมีในปืนตีแหล่หมูปลาะนาลินก้มกำตับจุ่มหาเคเอ็นยูเคเอ็นเอลเอสิบสามลูกในยาว ย้อนซึ้งมันตั้งใจยืมหมักใส่อ,องตีเหตุการก้นเมืองแหลเฮ็ดให้หมักลงตกใส่สุ้มเถงก้นเมืองลู่แล้วหลังหนึ่งเสียมกะจางหมักเตอจ์จำยาจออีแม่ผู้ใจอายุเลยสามสิบสองปีมาเจ็บตีเก่งกิ่งแหวะนะ่ว่าไหนก้นเมืองในปืนตีลนันเนติสื่อข่าวสื่อข่าวว่าย้อนซึกงมันยืมหมักลง กาวากาเป็นแล่เฮไ้ยฮอคาก้นเมืองตกใจโกเฮเลยไม่ใจถึงดีเพะออำพัดกว่าเหตุการณ์โศนห้หน้าเยา้าต้อนตาการหายกินเล่งต้องแหลลองอยู่สร้างกินเศ้าในปีนานในยิงแค้นติไม่ลองตั้งอยับเพเดิดเด,ดวันไหนเดเจมตับซึ่งมายึดอํานาจจึงเมืองมาต่อถึงยามพองตัอหลียวซึ่งมนัน ດອກຕ່າງຄືຍັບກອງກາງບາດມື້ນຶ້ງຍາມແລ້ວມຮງສຶກຕົງໜ່ຂານນິກຸມກຳຫົມຕຸຈຈຢາງເຄອຢູເມາກລໃສອີເດການກົດມືອງກູວັນວໃນວາຍເຄອເອ้ນຕຶກຢູຊິມອາດັບສກ ดับดิมดิมหมูถาและตั้งตับต้อแหลท่าอันมีเน้ะจเว้งาผาป่นเมืองยางเมินในเหลือนโทนที่สีและที่ห้าสองเห็นซาอียาวซึ่งมานใจเฮิ่มหมินตึกสีปล่อยหมากตื้อยืดใน่นาเรนกุ้มคำเคเอ็นยูเคเอ็นอลกาปองกาเป็นในออกจุมตรงหนึ่งก้นยางเขาแต่กอล้านว้ว่า ดับจุ้มหา KNU KNL A คืนตึกยื่อซิมเอาตับซึกมานสององตีแน่ใจดดนผาปุ่นเายวซึกมานใจเฮิมหมิ่นตึกปล่อยหมักตึกยื่อในนาลินกุ้มกับดับจุมหา KNU KNL A กระป๋องกาเป็นแหล่เฮ็ดห้ก้นเมืองอันอ่ำมีตั้งพิษสังลูกตายสิบสี่ก่อมาเจ็บซาบแปดก่อเสียอ่ำกาก้นเมืองในเปืนตีสี่เฮงปลายเลยปลายเพลปังตึกไหนค่ะข้อมูลอันในเลยปึงอิงออามาตีห้องการข่าวได้ฟรีดอมค่ะกับในห้องข่วา ทำขาโหในขเนาะกอด้วยเงาไล่ตีตังปอดทุ่งเมา้าในออก้อนทุ่งเม้าขอดพอดกมดัตีตางโตก้นเมืองต่ายเกลิดปัญหาซึกใต้สองจุ้มอิงเนอรองซึกใได้สองจุมงอองงจ้มเค็งแข็งการซึกตดอกกันในปอดทุ่งเม้าหาวแห้งสีสังคาเจ้าแลก้นเมืองไม่ใจโกมีลองตุ้มเตอป้อนเป็นสุนเลาสุนเป็นก้นไหนแหลอ่อนกันขอดพอดกมดัตีตางโตก้นเมืองทุ่งเมา้า บวันที่สิบพาเหดโทนหาปีสองเห็นเศร้าเอดย่ำวัยวันหนึ่งโมงโดดถ,ถึงหาโมงสังฆาเจ้าแรก้นเมืองคมกันขอดพอดกมดีตั้งตัวก้นเมืองถุงเมาผู้อ่อนโหในกมดีตั้งมดมีเ้าเกาตนก็พวูเขาจุม้มพูกเขาจุ้มตั้งมดซัม,มีแปดสิบตนก็ะไนคะใน,นก็ดีมีสังฆาเจ้าแลก้นเมืองคมกันในคะเนาะผู้กับ ผูเขาป้าในกรรมตีต่างตัวก้นเมืองทุ่งเมากว่าหนึ่งลาติพุตได้หอกว่ายั่งอันอันเลคขอดพอดขึ้นมากกรรมติในดาติเกลิตปัญหากา้นเมืองทุ่งเม้าอันลูกดีตับซึกได้สองตับซึกจางเป็นปังตึกกันสีตุมต้มเตอาก้นเมืองแหล่ป้นเป็นศุนเลยศุนเป็นก้นเมืองปอยอก็ดาติเฮ็ดสร้างร้องงําเย็ยนแหล่ข่มลมกม้ในเมืองให้ก้นเมืองในนาีทุ่งเม้าและอยู่ง่ายลมใจในสีจางเลคขอดพอดขึ้นมากกรรมติใน ว่าจังไหนตาเตเป็นบ้านลองขอดพอดกกมาดีต่ตังโตก้นเมืองทุ่งเมาวในสังฆ่าเจ้าแนลก้นเมืองทุ่งเมาวเลยอุบโอ้ตกล่งเลยใจกัน ดิวัดกุ้งสาจะวิ่งนำคำเมื่อวันที่๙8เลือนโทนสี่เปียสองเห็นเศร้าเอสีถึงเมื่อวันที่15เรือนโทนหาเปียสองเห็นเศร้าเอในจังมากมักมันขอดพอดขึ้นมาเป็นตั้งการว่าจางังไหนก้นหนุ่มพูต้งหนึ่งในตรงวงก้นก,น,กน,กนก็หนึ่งลาต,ติพดโดยหอกว่าเปิงลงมั่นแต่ก็อย่าให้ซึกได้สองจุ้มมาเป็นปังตึกกันในทุ่งใน ดังทุงเฮาขาในก้นเมืองก้นเมืองจอยการซึกดตั้งสองจุ่มแหล่พราะมีปัญหาหิมที่อยู่กันมาไหนกา,ก,กามาเก่าแหมก้นจอยไม่ไม่แหมก้นจอยเกา่าแต่เป็นมาจังไหนเทียงซึกไต้ตั้งสองจุ่มในซ้ําเป็นไต้เฮาหนังกันตั้งมดไผยซุ่มก็เป็นใต้กล้วยแหลอ่าแค่ให้มันเลยเป็นมาซึ่งหนังนั้นแนวดาเดียคอร์ดพอดคำอิต่างโตก้นเมืองทุ่งเม้าในอยู่ดีเจวิ่ง เอิงไลขะเนาเอิงไลเอิงนันเว้งไลเว,งว้งนันไลยส่งโตเตียนหนึ่งเจว้งไหลสิพาเกามันนังเจเว้งนำคค่ะนาะิพาสิพากาเจเว้งหมู่เจสิพากาปางไส,ส้สิพาเอิงกกิกามานพายกก็ทุ่งลอยหเสือสิพาวาจังไหน อิงเนรอลองซึกได้สองจุ้มตรงหนึ่งตั้งปะทุมามาห้าเฮ่งในสีอยู่ดีสังฆ่าเจ้าแหลกนเมืองทุง่งเม้าคมกันเฮ็ดหลีดตุ้ยอนส่งถึงหวเปาแลจุ้มปองกงังนเงาง่วนเงาจึงตั้งสองฝ่ายมาละลายปอกละลายกยาัมเย่าให้อุบอ้งมงีเกลิดปัญหากันลองปะทุงเม้าในหวาจังไหนข้อม,มูนอันในสกขาาูดแต่หอกออกไว้ค่ะลูกดีในสีกําในเฮ้าคาเ็กอันปีนอค่ะกอดถมด้วยเงาลายแห่งการหยาดเมืองอิดหนึ่งวันในค่ะออ เจ้านาทีไทยดิงยอบแห่งกันรัะเขาเมืองส่งปอขึ้ืนปากปายก้นเมืองคมตุมรัเขาเมืองไทยอ่ำเจ้าหมายมีถูกเจ้านาทีไทยดิงยอบส่งปอขึ้ืนตั้งเวงแต่เคเล็กปากปาย เมื่อว่าวันที่17เจดือนธทนหาคมปีองเหนเยนมศล้าเย่กังในมอกแปโมงเจ้านาีิปลิกไทยส่งโตแห่งการเมืองคมตุม๋มเจอผิดปักเปิงหมายมีหลักเข้าเมืองนั้นมอบปันปลิกภูมิพนพรั่นังฝั่งตายคีเล็กดีโคมึดกือหมายสองเจะเว้งตายคีเล็กจึงเต้ปอดออกโคง้งตั้งมดมีหนึ่งปักปายหนึ่งก่อู้จ้อยเทียมแห่งการตีตายคีเล็กก็1ึลาติพุโด,ดยหอกว่าอยู่ดีตั้งเมืองไทยมอบอาบมาก,ก้นเมืองคมตุมอันหลักเขากว่าที่ในเมืองไทยในเดมีอยู่ปากปายเจ้านาี่ มองคมตุ่มขึ้นหับอาเสียวและส่งปอกมือขึ้อนองตีเว่งไผยเว่งมันยาว,วก้วยกาว่าลองเิียนย่แรายการต่งางแสดอยู่ที่แห่งการออกห้างกล้วยเนียวแห่งการอันถูกส่งปอกมาหนึ่งปักไปหนึ่งก้อนนั่นเป็นโพจใจหา1ซเอก่อและโพยิ่งหา1ซก่อย่าเหลวตั้งหลวงปอนจึงไทยเคียงแข็งลองข่มลมจมแดนลินใต้ไทยหาวแห้งในยยว ก้นไตเคีเล็กก็หนึ่งลาดดติโพเตอหอกว่าย่ำเลียวตั้งฝั่งเมืองไทยนั่นเขาเคียงแข็งลองห่มลมหาวแห้งจม้มแหลนลิ้นแน่เหนเขาเอาจึกเล็กเฮ่ไว้หมดยาวค่ะไปะย่อก่อใจแห้งก้นไปด้วยเอาห่มลมไว้ตัดเสเออกอว่าจังไหนแห้งกันหนึ่งปักไปหนึ่งก็อันถูกส่งตัวปองมาตั้งเว้งไตเคีเล็กในอยู่ที่พรมปีมบปนพอนเขาขนเอาเลยกดทัดตั้งเป็นโควิดสิบเก้าสี่ทบหันก้นเตี้ยจับเจอแม่งตังเป็นโควิดสิบเก้าสี่ก็ ในคนที่จับเจอแม่งตั้งเป็นสีก้อนั่นเป็นผู้ใจสองกอผู้ยิ่งสองกอย่ำเหลียวสอ่งยดยาตโตไวท้ทีห้องหยาตาคีเลขเนี่ย ว่ายเซของศรีซึกมานยึดเมืองมะตั้งแต่วันที่หนึ่งเหือนทนสองปีสองเห็นเศร้าเอ็นนันก้นเมืองคมตุ่มอ่อนกันลักเขาเมืองไทยแคว่วามีกูวันไหนอ๋อเหรืนนันแถวฝ่ายหนึ่งกอในเมืองไทยนั่นซ้ำตั้งเป็นโคอวิดสิบเก้าพล่ามหาแหง้งปอกำสามสีจอมแหลนดินกูดีอันตีจับกันตั้งเมืองไทยเจรนันข้านะ้อยอยู่ดีเจ้านาดีไทยเขาเลยเค่งแข็ง,งลองหม่มลมเอาหม่มลม,ลม,ลมแห้งมาเหลือเก่าแต่แต,ต,ต,ต่ว่าจังไหน,นข้อมูลอันในสื้อขาพูดเตือดหอกออกไว้ค่ะลูกดีในเสกั ในเฮาคาเทออนพีน่นอคากัดด้วยแทงเงาลายติ่ตั้งปอดของวันไหนเขากัดด้วยเงาลายตั้งปอดเว่งหมู่เจค่ะเนาะหมากแตกทีหิมเยเงินอินว่าดีหมู่เจลูกหนึ่งหมากแตกทีหิมเยเงินอินว่าอินว่าป่านเว่งหมู่เจลูกหนึ่งลองก้นหมาเจ็บลูกตายอํามีวาจังไหนเมื่อวันที่1ิกเหือนทันหาผีปี2เห็นเศร้าเอยดย่ํกังคหมอกเจนมองปาหมากแตกทีหิมเยเงินอินว่า อันมีว้ายตีปอกกาะใจเะว้งหมู่เจจึงได้ปอดของนั้นหลูกนึงค่ะเป็นไผยจุ่มไหลมาฮางกลางว่ปล่อยใส่ไว,อว้อันวันนันอําไหล่โหหลงตุ่มเตอก้นบาเจ็บลูได้อํามีหวานไก้นเมืองป้นตีหมูเจก็นึงลาดิพูดได้หอกว่าใจขาอออข้าวย่ามกลางคําหมอเจนหมอสิานามีนิ้นันเสียงมันแห้งหนักค่ะมีก้นมาปล่อยใส่ะออก้วยกาวาลองโหย่อยมันท้กออําไหลฮหูลิลิลเฮือเลยมาปล่อยภายอะไรเป็นก้นมาปล่อยอันวนันนั้นไน้ออ ไหเสหมักแตกเย้านั่นอยู่ดีของศีซึกมันค่ะเนาะอันเอาข่มลมเย้เงินนั่นกอยื้อกองเคลื่อนฝ่าเป็นอะไรกั้มไหนคะ่ะก้นในเปิ้นตีสืบราในแทงว่าตีเย้เงินนั่นเป็นก้าซึกมันเอาข่มลมป้อนน้ำฐานนานเฮ็ดหือแลมีก้นมาปล่อยหมักแตกใสก่้าอํำโห้พอยอก็ไหว้เสหมกกสักแตกเย้าซึกงมันอันไปตีเย้เงินนั่นเอากองยื่อเคลื่อนฝ่าเป็นอะไรกั้มค่ะอ๋อตีหิมนั่นซ้ำม,มีไห้องเห็นซันสูงหมายสามหวซึกงมันเอาข่มลมป้อเต็มลงไหว กวยกาวาอําปองใจว่าเฮห,หือแลหมักแตกอันวัดในกอเป็นอันลีทางเธอมอยู่ว่าไนไดในเหลินโทนที่หาในกว้วยในเวหมู่เจนในมีลองหมักแตก2องปอกยาวเมื่อวันที่หาเหลืนโทนหาปี2สอง่าเสนั่นกอหมักแตกที่หอนาหลีกลางเว้งลุกนึงดีหิมเยงเงินกําพ่อจ้าใหม่หนึ่ง ปอกเนื้อลูกหนึ่งและดีหิมเยงเง,งินกับป้าเยต,ตนาปอกเนื้อลูกหนึ่งในค่ะใน,นก็เป็นดีนเนตเจเวงหมู่เจเนาะปพยายอกก็มือวันที่เศร้าสองเดินทวนสี่ปีเศรเห็นเศร้าเอ็ดนั่นก็ดีฮอนาลีกลางเวงหมู่เจนั่นมีก้นขี่รถเครื่องซ่อนกันมาสองก่อเสียปล่อยหมากใส่แตกสามลูกเหมือนกันนะค่ะไหวของสินซึกมารยืดอาณนา,าจึงเมืองมาเมื่อวันที่หนึ่งเดินทวนสองปีสองเห็นเศร้าเอ็ดนั่นซ้ำวันเมืองอ่ำนิ่มเศร้า เตไลวัดตั้งแต่ยิดอานาจังเมืองมานั่นน่ะเนาะวันเมืองอําเนมเซาใกล้ๆมีลองหมักแตกไฟไมกาดกวนเมืองถูกยื้อตายถูกแยกทิงยอบซึในก็มีมาตั้งนําในอ๋ออมนอันนสื่อข่าวพดได้ฮอกออกไว้ค่ะกําในเฮาคเทออนีนค่ะกด้วยขาวงาตั้งลงปองจึงอีกวันในค่ะตั้งกเมืองอีกในอ ลงปองจึงเมืองอเมริกันปืนผาปิกอึดไป้มักมีพวเขาจุ้มของีซึกมานแล้วก้นอันเกี่ยวของจอมดับซึกมานแทงสิบหกก่อวันไหนเมื่อวันที่1ิบเจดเือนธันหาปีสอง1เ้าเอดเลือหกหมายเจ็ดคำปีได้สอหนึ่งปักซพานีพ่องหลงฝ่ายผันต่างเงินต้องเมืองอเมริกันปืนผาออาตั้งพิษปิกอึดไปมักมีพวกเขาจุ้มของีซึกมานแล้วก้นอันเกี่ยวของจอมดับซึกมานแท,สนนทนสง,งสิบหกก่ออันลงปองจึงเมืองอ,งงงงอ,งมงอเมริกัน เอาตั้งพิษปีกอึดไปมักมีเทียงในเป็นพวกเขาจุ่มของสีซึกมานสีกอพวกเข้าจุ่มหลงปองจึงอันดับซึกขอดพอร์ไว้นั่นเก้าก่อแหลลูกยิ่งลูกใจผู้อ่อนโหดดับซึกมานอันหลงปองจึงเมืองอเมริกันยามเอาตั้งพิษไว้นั่นเทียงสมกอคมตั้งหมดเป็นส6หก่อในค่ะในหลิกเป็นเผ่าพ่องลงฝ่ายพันตางเงินต้องเมืองอเมริกันนั่นป้าไว้ว่าย่นของสีซึกมานตึกสึกมิดนยัน เฮ็ดฮุกหห้จ้าเปกินก้นเมื่อโฮมตมเสียมก้ามีลองเฮ็ดสร้างตะเตแลกลายเป็นเมื่อติโมคราสีแลจังไรเอาตั้งพิษปิกอึดไปมักมีเทียงหวานไอก้นอันเกี่ยวข้องจ้มของสีซึกมานอันลงปองจึงอเมริกาเอาตั้งพิษปิกอึดไปมักมีแถวซิกพกนไนเป็นภูเขาจุ่มของสีซึกมานนะนคะเนาะยอกอ่ากอเตมีจื้อป้าไหนคะเนะเตมีซื้อป้าไหนคะนะทดี่เป็นพลลายเข้าคามาถมด้วยค่ะเนาะ ก้อนอันเกี่ยวคองจ้อมของสียซึกมานอันลงปองจึงเมือออเมริกันเอาตั้งพีษปีกอึดไปมังมีสิบหกก้อนในในเป็นผู้เข้าจมของสียซึกมนันมันยังมองเด้งยุ่นขินมองสวยและลุ่งใจลงแสง พ่องหลงฝ่ายคมเฮ็ดซางจอมกูเมิงเมิงอูกก้กูโกหลายพ่องหลงฝ่ายเจ้าคือทุนอ่องมิน่นพ่องหลงฝ่ายห่มลมเล่นเลี้ยนจอมซึกทุนท่นทุ่นหนองโคเปาเย่งเงินกลางเมื่อ่มตุมตานเงงพ่องหลงฝ่ายไปมักมีแหลฝ่ายต่อส่งก้าขายปุ่นซานพ่องหลงฝ่ายแผ่นการแลพผันตาเงินต้องอูวินสิงโคเปาคอมบัชินปังลึกตังเมื่อคมตุมเต,ต้งโจพ่องหลงฝ่ายไป ไปอยู่หลีดรเตร็ดขายวินพ้องหลงฝ่ายลูลอมทิ้งซิมโคของสภาวะและสิ่งแวดล้อมขินมองอีแห้งยากอแห้งแทดและก้องแทดอันเป็นลูกใจจอมซึกหลงมองมองเจาะอ,อีกยินมิ้นจู่ลูยิง่งจอมซึกหลงจินอ่องซ่านภูเขาจุ่มขอสีซึกมานว่าจังไหนคะอจอมซึกหลงมองมองเจาะแล จอมซึกหลงตีนอ่องสั้นนั่นแต่พ้องหลงฝ่ายผันต่างเงืนต้องจึงเมืองอเมริกันเอาตั้งพิษปีกอึดป้ายมากมีเจม,มือวันที่สิบเอ็ดเหลือนโทนสองเปิสองเห็นทาบเอ็ดปนมาน,นั่นยาวใน,นอ๋เอเมื่อวันที่สิบเจ็ดเหลือนโทนหาเปิดสองเห็นทาเอ็ดก้วยหนังเกา่าลงปองจึงเมืองอิงอิงกก UK. เกลต์ยูเคปืนผ่าเอาตั้งพิษปีกอึดป้ายมากมีคอมปันนีการกล้าขาย เกี่ยวแสงอันเกี่ยวข้องจอมดับสึกมานอยู่เหมือนกันในค่ขคอมมอนอันในเลย่องผูิงมาที่ห้องการข่าวได้ฟีดอมในคะ่ะอ,อยินช่วปีปีน้อง,น,องน้องข่ะกูก็กูกกอนข่าดีอันหับถอมปันเอ็นปันแห้งในค่ะนะค่ะในวันเหมือนในในตอนรรกการเสียงข่าวตรงเมือง,งขา่าค่ะก็จะเป็นคอมมอนข่าวกู้ในค่เนอกก็เเบือว่าข้าวใส่หม้อคอมในก็มีนาการต่างเมียวขนาดนาการคึกคักเขามาแลอันจังเจ้าแรกการบันพี่นอค่ะหนึ่งจูโมงขา่านอกกํานั้นแลเดี๋ยวเอาหัวข้อข่าวมาอ่านข่าว ปันพี่น้องหอกคาไหนคะเนาะก้วยกําเป็นสังขนทอมอยู่ทีไรตั้งไรก็เตรียมคอกว้างปันตั้งหันถึงปันเอ็นปันแห้งและขอจี้ดจม๊มนไม่มาไรอยู่คะ่ะข้าวแต่อยู่ไหวทีไก่เสอ่านคอมเมนต์ตั้งหันถึงพี่น้องหออยู่วันไหนคะอ่อยินจมกูก็ค่ะยินในพี่น้องใครอยู่เลยกินวันและเคิรอนเยไ่ม่สุงมามีเงินค้ามกันกูก็เสกยํามคณะเอกข้าวนะไม่สุงกูก็ค่ะ